องค์กรส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ได้จัดงานประกาศรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ สิบ เพื่อส่งเสริมบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณค่าต่อสังคมไทย และหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครบรอบหนึ่งทศวรรษ กินรีทองมหาชนครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ คุณวีรยุทธเงินงาม ประธานกรรมการบริษัท Rise design studio จำกัด โดยพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ได้จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ อินฟินิซิตี้ฮอลล์ ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน
สวัสดีครับ ผมวีรยุทธเงินงามนะครับจากบริษัท Rise design studio ครับบริษัทของเราเป็นบริษัทที่รับออกแบบตกแต่งภายในรวมถึงรับโปรเจกต์ turnkey ทั้งหมดเลยครับก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่คณะกรรมการได้เล็งเห็นถึงศักยภาพ แล้วก็คุณภาพงานของบริษัทเรา แล้วก็เลือกเรามาเป็นตัวแทนรับบริษัทธุรกิจขนาดกลางดีเด่นณวันนี้ด้วยครับก็ของเราดูแลลูกค้าตั้งแต่เริ่มออกแบบยันไปจนถึงผลิตเฟอร์นิเจอร์ติดตั้งหน้างานจนถึงทำให้บ้านที่ลูกค้าฝันไว้จากแบบ ทรี ดี กลายเป็นของจริงได้ครับ ผมรู้สึกว่าเทรนด์ในเทรนด์ในธุรกิจ interior ตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ ผมก็จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้บริษัทของผมเนี่ยทันกับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือว่า smart home ต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีสุดของจากบริษัทของเราถ้าลูกค้าสนใจที่จะ renovate สร้างบ้านหรือว่า built-in หรือว่าทำตกแต่งภายในทั้งหมดนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไรส์ดีไซน์สตูดิโอ ดอท คอม นะครับ ขอบคุณครับ